กรณีศึกษาเครือข่ายองค์กรชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรรมยั่งยืนตำบลน้ำอ้อม เป็นการศึกษาประวัติความเป็นมาของกลุ่มองค์กรชุมชนแห่งนี้ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาตำบลน้ำอ้อม ในช่วงระยะเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ในสมัยที่มีการพัฒนาทั้งทางด้านแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมที่เน้นการพัฒนาบุคคล ตลอดจนมีส่วนร่วมของภาคชุมชน บทบาทของการพัฒนาเอกชน ที่มีรูปแบบพัฒนาโดยใช้หลักการบูรณาการแผนกับส่วนราชการ การศึกษาการบริหารจัดการองค์กรชุมชน เครือข่ายองค์กรชุมชน ที่มีรูปแบบไม่เน้นความสมบูรณ์แบบในการทำงานมากนัก แต่เน้นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองที่มีรูปแบบกึ่งทางการ เอกชน หรือ NGO แนวใหม่ ที่ใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนาข้อมูลของชุมชน เป็นฐานการเรียนรู้พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
ใครว่าอาชีพเกษตรกรทำแล้วมีแต่จน ไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้ ทว่าวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนน้ำอ้อม แห่งตำบลน้ำอ้อม จังหวัดยโสธร พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขอเพียงรวมกลุ่มกันให้เข้มแข็ง มีการวางแผนการผลิตที่ดี มองให้ขาดว่าการตลาดต้องการอะไร สินค้าอันเป็นผลผลิตจากเกษตรกรรมย่อมทำเงินและสร้างเนื้อสร้างตัวให้เกษตรกรได้อย่างแน่นอน
ตั้งมันเกิดจากการจัดทำแผนแม่บทชุมชนขึ้นอันดับแรกเลย ก็คือเฮาสิฮู้การจัดทำแผนแม่บทเราจะรู้ถึงรายรับรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกี่ยวเนื่องกับการประกอบอาชีพของเฮาเนาะแต่พอเฮามาเบิ่งแล้วการประกอบอาชีพของเฮาเฮาก็ประกอบอาชีพการทำนาเป็นหลัก
ข้าวอินทรีย์ที่ปลูกได้จากดินที่ดี ไม่ทำให้ชาวนาตำบลน้ำอ้อมต้องผิดหวัง เพราะได้ทั้งราคาและมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น
แต่ละปีเฮาสิมีการลงพื้นที่สัญจรแล้วก็คาดการผลิตว่าอย่างสมมุติ
ทดลองก็ทดลองมาหลายเทื่อแล้ว ก็ถือว่าทีแรกก็ได้ปริมาณก็บ่หลายปานใดก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ก็2-3 ปีก็ข้าวก็สิงามขึ้น ก็แล้วปลอดภัยอีก
สำหรับกำลังการผลิตข้าวในปัจจุบัน มีข้าวเปลือกอินทรีย์อยู่ราว 4,000 ถึง 5,000 ตันต่อปี เพื่อผลิตเป็นสินค้าตามออเดอร์ลูกค้าภายใต้ตราขวัญน้ำอ้อม ส่วนผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มต้องยกให้แก่ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ จังหวัดยโสธร ซึ่งส่งออกไปต่างประเทศเป็นหลักกว่า 90% อาทิ ฝรั่งเศส เบลเยียม ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง ไต้หวัน เป็นต้น ทั้งนี้ข้าวอินทรีย์ขวัญน้ำอ้อม ได้รับการคัดสรรเป็นสินค้าOTOP ระดับ 4 ดาว และได้รับอนุญาตให้ใช้สัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย สำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งออกโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา อีกทั้งสินค้ายังได้รับการยอมรับในตลาด การันตีด้วยมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จาก BCS USDA สหภาพยุโรป และได้เป็นหนึ่งในสมาชิกตลาดการค้ายุติธรรม หรือ Fairtrade GEO ทั้งยังได้รับการตรวจรับรองแปรรูปข้าวมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากสถาบันรับรองเกษตรอินทรีย์ของสหภาพยุโรป ซึ่งสถาบัน BCS หรือสถาบัน BCS ประเทศเยอรมนีอีกด้วย
ซึ่งทุกวันนี้ทางกลุ่มได้นำระบบ QR Code มาใช้เพื่อทำระบบสืบย้อนกลับจากมือผู้บริโภคถึงแหล่งผลิต โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างยโสธรกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรกรและอาหารแห่งชาติ รวมไปถึงสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลการตรวจสอบสินค้าไปยังผู้บริโภค เมื่อสแกน QR Code บนบรรจุภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ทั้ง 8 ชนิด ผู้บริโภคจะได้เห็นข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของชุมชน และทราบว่าข้าวชนิดนี้มาจากแปลงนาไหน ผลิตอย่างไร ซึ่งช่วยสร้างตัวตนให้กับชาวนาตำบลน้ำอ้อมอย่างมาก ทั้งนี้เป็นช่องทางในการส่งเสริมการขายได้อีกด้วย Red Rice ข้าวแดง ลักษณะสุกเป็นสีแดง มันปูสีเขียว นุ่ม หอม อร่อย White Rice ข้าวหอมมะลิขัดขาว สีขาว หอม นุ่ม หุงขึ้นหม้อ Brown Rice ข้าวกล้องหอมมะลิ ไม่ผ่านการขัดสี จมูกข้าวคงประโยชน์ครบถ้วน Black Rice ปลูกได้ปีละครั้ง Black Rice ข้าวมะลินิล ปลูกได้ปีละครั้ง หอม นุ่ม อร่อย Glutinous White Rice ข้าวเหนียวขัดขาว ขาว เหนียว หอม นุ่มมัน มิกซ์ไรซ์ ข้าวผสมสามสี ส่วนประกอบ กล้องมะลิ กล้องแดง กล้องนิล ผสมกันตามสัดส่วน โคราไรซ์ ข้าวหอมซ้อมมือ ผลิตจากข้าวหอมมะลิ บราวน์กาบาไรซ์ ข้าวกล้องงอก ผลิตจากข้าวหอมมะลิผ่านกระบวนการทำให้เกิดการงอก
ก่อนนี้มันใช้แต่เคมี บาดนี้มันสิ้นเปลืองหลาย ทางบริษัทเพิ่นก็อยากให้มันเป็นปลอดภัย เป็นข้าวที่ปลอดภัย บ่ต้องมีสารเคมี ก็เลยมาลดต้นทุนการผลิต เพราะปุ๋ยเคมีสอบหนึ่งก็สอบละ700-800 แต่ปุ๋ยกลุ่มเรานี่ ปุ๋ยชีวภาพมันก็สอบหนึ่งก็100กว่าบาท ก็ลดต้นทุนได้หลาย
อย่างไรก็ดี ที่ผ่านมาทางกลุ่มเคยประสบปัญหาเรื่องเงินทุนเพื่อจะรับซื้อข้าวจากสมาชิก จำต้องอาศัยเงินกู้เพิ่ม จึงได้หันหน้าเข้าปรึกษาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนที่ใกล้ตัวเกษตรกรมากที่สุด ด้วยความที่สมาชิกมีความเข้มแข็ง มีแผนธุรกิจที่ชัดเจน จึงได้เงินทุนเพิ่มมาอีก 3.5 ล้านบาท
อย่างไรก็ตาม เงินก้อนแรกยังไม่เพียงพอต่อการนำไปต่อยอดธุรกิจ จำเป็นต้องขอสินเชื่อเพิ่มอีก ซึ่งทางบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือ บสย. เข้ามามีบทบาทสำคัญ ช่วยเหลือในเรื่องค้ำประกันเงินกู้ให้แทนในโครงการ 1 ตำบล 1 SME เกษตร ผลักดันกลุ่มให้ได้รับเงินทุนมาหมุนเวียนในธุรกิจเพิ่มอีก 18.5 ล้านบาท ช่วยเสริมสภาพคล่องสามารถรับซื้อข้าวของสมาชิกเพื่อรอการขายได้มากขึ้น
สุดท้าย การทำเกษตรอินทรีย์คือทางรอด ไม่ใช่ทางเลือกของเกษตรกรไทย เพราะการทำเกษตรอินทรีย์มีต้นทุนต่ำ แต่ให้ผลผลิตสูง แถมมอบสุขภาพที่ดี ราคาที่ดี และสร้างพลังในการต่อรองการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรได้ เพียงพลิกมุมคิดใช้ตลาดเป็นต้นทางไปกำหนดกำลังการผลิต รับรองว่าเกษตรกรจะสามารถยืนได้ด้วยขาของตนเองอย่างเข้มแข็ง มีรายได้ที่มั่นคง และมีชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างแน่นอน
ความเป็นมาทั้งหมดอาจยังไม่ได้เชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ เพราะบางเรื่องราวยังคงรอเวลาเป็นตัวบอกถึงความสำเร็จ ความล้มเหลวในการทำงาน แต่บอกได้ดีที่สุด วันนี้น้ำอ้อมจะพัฒนาตามแผนพัฒนาที่วางไว้ ตามการเปลี่ยนแปลงทางสังคมใน 5 ด้าน และเป็นข้อมูลที่เขียนขึ้นเพิ่มเติมระหว่างการเปลี่ยนแต่ละช่วงความรู้สึกที่แตกต่าง